โอมนมาศิวายะ โอมนมาศิวายะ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 โอมนมาศิวายะโอมนมา
ก็วันนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับเรามาขอโชคขอลาภกับอาจารย์โชคนะครับสำหรับงวดที่แล้วเนาะ เข้าเต็มๆนะครับ17นะครับสำหรับงวดนี้ก็มาตามต่อนะครับให้กับคุณผู้ชมให้ FC กันทุกๆคนนะครับ
โอมนมาศิวายะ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 โอมนมาศิวายะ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  โอมนมาศิวายะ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 โอมนมาศิวายะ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  โอมนมาศิวายะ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  โอมนมาศิวายะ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 โอมนมา
สวัสดีนะครับคุณยุ้ย
โอมนมาศิวายะ โอมนมาศิวายะโอมนมาศิวายะโอมนมาศิวายะโอมน
งวดวันที่1ที่ผ่านมาเข้าเต็มๆนะครับเข้าเต็ม
โอมนมาศิวายะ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  โอมนมาศิวายะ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  โอมนมาศิวายะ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 โอมนมาศิว ยะ โอม นะมะ สิวายะ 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 โอม นะมะ สิวายะ
งวดวันที่ 1 ที่ผ่านมาเข้านะครับ คุณตะวันเข้าครับ
โอม นะมะ สิวายะ โอม นะมะ สิวายะ โอม
คุณลุงซื้อไม่ทันเหรอครับ เดี๋ยวงวดนี้เอาต่อ
สิวายะ โอม นะมะ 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 สิวาย โอม นะมะ สิวายะ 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 โอม นะมะ ศิวายะ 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 โอม นะมะ โอม นะมะ ศิวายะ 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 โอม นะมะ ศิวายะ
อาจารย์โชคก็ไม่เคยดูให้สักทีเนี่ย
อ่ะยาย ยายคนดูแม่น
แต่ก็ให้ยาย
ฮะ
คุณยาย
เข้ามายายเข้ามายกเอาวันนี้เลยวะ
ยกหรือว่าให้ยายมาดูเอา
มาดูเลย
คุณยายมา
อ๋อคุณยายมาดูเลยคุณยาย
มากราบแล้วก็ไหว้
งวด
กราบไหว้ก่อนยาย
ครับไปครับ
ไปกราบไปด้วยว่า
นั้น
ไอ้ตา
ดูเห็น16งวดที่ผ่านมาดูเห็น17งวดนี้จะดูเห็นเป็นเลขอะไร มา ดูกันมาลุ้นกันนะครับมาลุ้นกันกับตัวเลข
ไปคุณยาย
คุณยาย ขอให้ตรงๆเหมือนเดิมเด้อยายเด้อ แสบตากับบอก
ในตาเกมยายจะมีเส้น
40
หืม
40
40 เห็นเป็นยังไงให้ยายเขียนดูสิ ให้แกเขียนให้ดู แกเห็นเป็นแบบไหน 40 40 แบบไหน เป็นตัวแบบไหน เป็นตัวไทยหรือตัวยังไง
เออ แล้วก็
นี่
เขียนใหญ่ๆ เลย
เห็นแบบนี้เลยบ่ยาย
4 407
407
เขียนข้างล่างอีกก็ได้ยาย
เออ 407 เห็นสามตัวเลย เออ แล้วสองตัวอะไรยาย
40 เห็นตัวอื่นอีกไหม ไว้
แล้วแต่ดวง 1
เขียนว่าแม่เพิ่มก็คืออันนี้
12
เขียนเลย
เขียนว่า
เขียนอะไรเดิม
12
เขียนข้างบนอีกนิดนึง เออ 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 แค่นั้นแหละ
407 กับ 12
407 กับ 12 นะครับ
ดวงใครดวงมันนะครับ
ดวงใครดวงมัน ของคุณยายมาดูอีกที
ไปทะเล
อ่านเอา
ยายเห็นไวเนาะมื้อนี้
ยายเห็นไว
มีตัวดิ เห็นไม่เหมือนกัน
เห็นไม่เหมือนกัน
เพราะว่า
ตัวไหนอีกยาย อันเดียวนี่เหรอ
ถูกใจยาย
อ่ะ แค่นี้แหละ
ตาอยู่ไหมอะ
อ่ะ ลองดู
ปะ ปะยุ่ง ปะหลักไอ้ตาเนี่ย ปะยุ่ง
ก็ได้จากเลขของคุณยายอะไรนั่นดู
คุณยายมวล
คุณยายมวล
โดโด้
มวล คุณยายโดโด้ป่ะ
ให้ถือรวยอะเนาะ หัวก้าว่า
ยาย อันนี้ยายมวล
ยายมวล แล้วก็ยายรวย
โอ้ ยายมวลกับยายรวย ยายมวล
เออ ยายรวยไง
ยายรวย
เหมือนกัน ยายไง แม่ไง แม่ละ เด็กน้องชื่อแม่ ชื่อแม่ ตา ตา
ตา
คุณตา
มวลกับยายรวย
เล็กน้อยไง ให้ฝึกตีพูดเลย
คุณยายสองท่านนะครับ
นับเอ้ย เล็กก็นับเอง
นี่คุณนายยายรวย
นี่ยายรวย อันนี้ยายมวล
ยายมวล
โอ้ รวยสมชื่อนะ ทองเต็มเลย ทองเต็มนิ้วเลย
ทองเต็มวันนั้นน่ะ ทองเต็ม
ใช่ครับ
เพื่อเล็กเนาะ
เล็กเนาะ
ขี้น่ะ
ขี้ละ เล็กเนาะ
ฮะ มากันสามคน สามท่าน
เล็กเนาะกัน
ได้คน
เห็นไม่เหมือนกัน
เห็นไม่เหมือนกัน
คุณพ่อ
ได้คน
เห็นไม่เหมือนกัน
เห็นไม่เหมือนกัน
คุณพ่ออะไร
เล็กเนาะ นาเด้อ
ตาเดือน
ตาเดือน เดือน
ตาเดือน
เดือน
อ๋อ ตาเดือน
หก
หก
เล็กเนาะ เล็กเนาะ
69
9
คนเล็กก็ขึ้นเล็กเอ้ย
ของไปเอ้ย เอ้ย
ขอบนะ 0
690 ให้มา3ตัวแค่นั้น
690
690
690
ทำงาน690ตาเดือน
ของตาเดือน เนาะนะครับ ก็ถ้าพูดไปก็ยายมวล เนี่ยดู ถูกมา2งวดติดเนาะยายเนาะ
อืม อืม
ใช่ไหม
จ้ะ
ยายมวลงวดก่อนหน้านั้นเห็นเป็นตัวเลข16ใช่ไหม
จ้ะ
แล้วพองวดที่ผ่านมาเป็นเลขอะไร
นั่น
71
71กับอะไร
71
กับ079
079
079 ใช่ไหม
อืม
จ้ะ
ก็ 71
อันนี้ 79เขาอันเหมือนกัน
79เขาก็อ่าน
นี่งวดนี้นี่
แต่งวดนี้ยายมวล
งวด ผ่านที่แล้ว79
งวดนี้ยายมวลเห็น107กับ
407
12 หรือ
เขาอันหมด
407กับ12แล้วก็ยายรวยนี่เห็น520กับ44แต่เดือน
ครับ
แล้วแต่มาด้วยกัน นะครับก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชค ยายมวล ว่ายายมวลให้มาแล้วเห็นมาแล้วถูกมาแล้ว2งวดติดก็ เอาเลขยายมวลไปเล่น407ถ้าใครชอบเลขยายรวยดูแล้วแม่นดูแล้วยายรวยก็น่าเชื่อถือนะ
รวย น่ารวย
ยายรวยน่ารวยน่าลงทุน
อืม
เนาะ
น่าลงทุนเลย
น่าลงทุนก็ตามไปที่520กับ44ถ้ามองไปเอ๊ะแต่เดือนนี่คือแท้เลขตัวนี้กับ69เน้น0หลัง
อืม
มี690แต่ทุกคนเนี่ย3คนจะเห็น0ทุกคนนะ
ครับ
ครับก็ขอให้ด้วยเถิดนะครับทุกๆคนนะสาธุสาธุนะครับขอให้ทุกคนได้โชคได้ลาภเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
ลูกหลานให้ลูก สามตัว
ยายมวน
เสร็จเรียบร้อย
ยายมวน ยายได้ตัวไหนงวดนี้
โต บรมครูปู
ฮะ
ยายเห็นตัวไหน
จ้าดีนะค่ะ
ฮะ
นี่กันเนาะ
ทางนี้มาทางนี้
ก็เนาะ
เออ
เห็นเลขอะไร
ราคาที่
ฮะ
เดี๋ยวชื่ออะไร
21
เอาอาจารย์โชคบรมครูปูฤาษีตาไป
กับ
ชื่อนั่นแหละชื่อนี้แหละ
ไหนผมขอดูหน่อยยายมา
โชคบรมครูตาไฟ
โอเค
เด็กใหญ่
อาจารย์โชคบรมครู
เลขยาย
ตาไป
เด็กใหญ่
อ๋อเลขยาย
<laughs>
<laughs> เลขยายมวลนะครับคุณผู้ชมยายมวลที่บอก งวดที่แล้วที่บอกถูกนะครับเลข ที่บอกถูกเนาะแต่ว่างวดนี้นะครับแกให้407กับ12นะครับ407กับ12นะครับส่วนเลขยายรวยที่ให้ก็คือ520กับ